ห้า สี่ สาม
สวัสดีครับ ผมเชษ ศิริพันธ์ วันนี้จะนำเสนอผลงานเพลงของสนุกสิงห์มาศนะครับ พ่อบักเบนนะครับ ว่าสิปาเมียเขา หนีไปเอาเมียใหม่ สงสารใจบักเบน เห็นแล้วเฮ็ดบ่ลง ย้านไปหลงคารมยอง ก้อนทองกลายเป็นก้อนกัว บัดหาเพิ่นมีผัว ตั๋วให้ปาเมียบักเบน เป็นปมด้อยคอยนั่งงง หลงคารมสาวผมสั้น ย้านปันใจให้แล้วเบื่อ ตั๋วให้แยกทางเมีย ผู้เสียใจแม่นบักเบน เป็นกำพร้า สิว่าไผ คนไข้ นี่น้อ คนอีหยังมาเป็นตาซังเอาหาย ประทับใจหลายริมฝีปากบางบาง พูดแบบนี้กับกี่คนแล้วนาง ย้านเดินหลงทางเอวบางบ่เอิ้นคืน ใจหนึ่งฝืน อีกใจก็จดจ่อ ลับๆ ล่อๆ พอวุ่นวายสับสน อยากปาเมียเก่าเอาคนใหม่มายน กะคิดรู้ตนลูกหนึ่งคนไผสิเอา ซังเมียเขาบ่เอางานคือบ้านเพิ่น ผัวหาเงินให้ใช้ทางไผพุ้นบ่วาง ลูกกะจ้างให้คนอื่นดูแล เว้าแว่แว่เสียงดังคือต่างหลังไกลลำ คำคนเว้าตัดผมผิดเจ็ดมื้อปง เอาเมียผิด คิดจนตายคือปูไต่ขอบดง บ่งอคงที่เดิม คิดอยากเริ่มเอาคนใหม่มานอนเคียง ยังเป็นเพียงความฝันหวั่นใจในคำเว้า รักเจ้าตั้งแต่เราพูดกัน รักสาวผมสั้นตั้งแต่วันแรกเจอ แต่บักเบนยังเตือนใจไม่ให้เผลอ เอาอย่างนี้ไหมเออ ได้บ่ขอถามก่อน เลิกกับเขาเจ้าต้องเอาอีหลี อย่าให้เลิกฟรี อ้ายยังมีลูกอ่อน อย่าเว้าเล่นต้องเป็นที่แน่นอน ตกลงกันก่อนจั่งสิถอนสมอ ย้านบักเบนมันเป็นกำพร้า ใหญ่ขึ้นมาขาดแม่ยังพ่อ ตกลงไหมเงื่อนไขที่อ้ายขอ แม่นวลละออได้บ่ขอถามก่อน นอนฝันพ้ออีหลีบ่คือคำว่าสิปะเมียบักเบนซ์เป็นของเจ้าแต่ผู้เดียว หากบ่เบี้ยวสิเลิกเอี้ยวกับเขาเว้าอีหลีเด้ชาย ข้อยเบื่อหลายเด้อเมียเขา ขอบคุณครับ